우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지마 yeah. 그런 거랑 차이가 있어 baby oh.
เดี๋ยวช่างเขาจะมาทำชั้น3นะคะ ที่กั้นแมวอะค่ะ ก็เลยแบบว่าจะให้แมวทุกตัวมาอยู่ในห้องนี้ก่อน เวลาเขาทำงานจะได้ไม่ไปวุ่นวายค่ะ เดี๋ยวต้อนแมวเข้าห้องก่อนนะคะ ปารีน่าเดี๋ยวเราพาน้องไปอยู่ในห้องนู้นกันกับทุกคน รวมกันแล้วในห้องนั้นจะมี8แล้วก็ข้างบนมีอีก5ครบพอดีไปลูกปะพาน้องมาลูก ค่อยๆนั่งลงลูกค่อยๆเปิดเพราะตอนนี้ทุกคนอัดแน่นอยู่ในนั้น อย่าให้ใครออกมานะ โอเค โอเค ทุกคนอยู่ในนี้ก่อนนะลูก
타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아.
ช่างเขามากันแล้วนะคะเนี่ย นี่นะรอแป๊บนึงลูก โอเคปะ
いいの。なかったら、もうすぐに。
หืมอะไรนะลูก ป้าป่าขับรถไปไงคะ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึง แต่เดินไม่ได้ไงมันไกลเนาะ ก็แถวแถวที่เราไปอะแหละ ที่ป้าป่าทำงานอยู่ตรงนั้นนาโกย่าลูก อยู่ใกล้ๆสถานีอยู่นะป้าป่าว่า
あ、
ไอ้นะคะ
どこ？
ไม่ได้อยู่ในสถานีอยู่ข้างนอกออกมาไกลๆหน่อย เป็นตึกป้าป่าทำตึกอยู่ประมาณชั้น5แล้ว ございます。はい、お送りします。
우 회전 taking a ride to join
これもうだいぶ熱いんですよ。
ああ、はいはい。
で、これでもし何かあれば、一応こう、取り外しが
ああ、できる。
できるように。
うん、あ、わかりました。
これも一応こう、両面取ると。
うん。
지고 해와 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지마. 그런 거랑 차이가 있어 baby.
ทำไมคะ อ่ะนอนลูกนอนนอนนะ นี่ดูน้องรีวายสิลูก รีวาย ทักทายกันก่อนนะครับน้องรีวาย เมียว <laughs> ง่วงนอนอยู่แล้วสิเนี่ย ไม่มีแรงร้องไห้
풍 경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라.
ระหว่างที่ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะคะ เราก็ยังไม่ให้เด็กออกไปนะคะ เพราะว่าจะไปวุ่นวายเขาแน่ๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอาขนมมาให้กินกันก่อน นี่ขนมแมวทุกคนกินขนมแมวลูก เดี๋ยว อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งขอแกะก่อนลูก อ่ะลูกกินคนละอันนะคะอ่ะลูกอ่ะมิโลอ่ะลูก
처음부터 알고 있던 거야. I feel it. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah.
อ่ะมีอีกลูกมีอีกกินได้ รู้สึกว่าโดรากับมิโลจะชอบเนาะ อ่ะ นี่สงสัยป้าป่าคงจะสั่งเก้าอี้ให้ริคุใหม่นะคะ มาทันใจมากริคุเพิ่งบ่นว่าแบบอยากได้เก้าอี้ดีๆ <laughs> มาเลยค่ะ เก้าอี้สำหรับเล่นเกมนะคะ gaming chair ระหว่างนี้ข้างบนเขาก็กำลังทำที่กั้นเหมือนเป็นกั้นห้องแมวชั้น3นะคะ แล้วก็มาติดไฟเพิ่มด้วยค่ะ เพราะว่าข้างบนมันแบบดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ระหว่างนี้วีก็มาทำงานรอค่ะ รอเดี๋ยวพอเขาเสร็จแล้วเราค่อยขึ้นไปดูนะคะ ว่า มันจะแบบออกมายังไง นี่ก็เดี๋ยวเร่งทำงานค่ะ จะได้ เอาใหม่ นี่ก็เดี๋ยวเร่งทำงานนะคะ จะได้ขึ้นไปดูเขาค่ะ ช่างเขาน่าจะทำใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆออกมากันเลยละกันค่ะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ โอ้ยตายละ รื้อตู้อะไรอะลูก แล้วนี่หนูเข้าไปอยู่ในนั้นทำไม ออกมากันลูกออกมา โอ้โห มี ดึงผ้าลงมานอนพร้อมอีกต่างหาก ไปค่ะออกมาค่ะลูกไป ป้าออกมาค่ะ ทุกคนทำอะไรอยู่ลูก นั่งมองอะไรกัน
풍선을 타고 난 날아올라 yeah, 풍선을 타고 난 날아올라 yeah,
あー、綺麗ですね。
で、これ閉められますよね、こうやって。
はい。
で、
あー、
ここで磁石で、
はい。
まだ位置決めてないんですけど、
あ、こうやって。
こうやって開ける。
はい。
그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이. 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah.
เกือบเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่เขาจะมาทำที่ล็อกอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับแบบโปร่งแสงโปร่งใสนะคะ ให้แบบมองเห็นข้างใน มันจะได้ดูไม่ทึบอะค่ะ ถ้าเกิดเราทำเป็นแบบสีขาวเนี่ยมันจะดูทึบเกินไป แล้วก็มีประตูสีขาวให้เข้ากับห้องแมวที่อยู่ข้างในนะคะ เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้แมวตัวอื่นเข้าไปนะ เพราะว่าต่อไปเราจะปล่อยให้แมวเด็กออกมาเดินเล่นละค่ะ เข้าไม่ได้นะลูก ข้างบนหนูไม่ต้องมาเข้าไปเล่นข้างล่างกันนะทุกคน เดี๋ยวรอช่างเขามาติดไฟเพิ่มอีก3ดวงนี่ก็เสร็จละ ให้มันแบบมีความสว่างมากกว่านี้หน่อย อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ากันไม่ให้แมวข้างนอกเข้ามา แล้วก็ไม่ให้แมวเด็กนะคะ ลงไปข้างล่างได้ อันนี้มันจะแบบไม่ใช่กระจกนะคะ มันจะเป็นเหมือนแผ่นพลาสติกแบบหนาๆแข็งแรงปลอดภัยค่ะ แล้วก็เขาก็ทำแบบค่อนข้างจะแบบแข็งแรงมากเลยค่ะ จับดูแล้วแบบโอ้ ไม่กิ๊กก๊อกนะคะ แบบโอ้โห ใช้วัสดุอย่างดีเนี่ยค่ะ แล้วก็แสงก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีหน้าต่างน้อย แล้วด้านนอกประตูเนี่ยมันมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้มันก็ผ่านแสงเข้ามาได้ ทำให้ดูไม่มืดค่ะ บ่าย 3แล้วนะคะ ช่างเขาก็ยังทำกันไม่เสร็จค่ะ แต่เดี๋ยวออกไปรับลีนาก่อนนะคะ
만 지나가 자신감 가지고 해와 그냥 천천 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지 마. 거랑 차이가 있어 baby.
นี่นะรถมาลูกอย่าเพิ่งไปนะ รถมาลูกรอก่อน
풍선을 타고 난 날 아올 라 yeah.
รอก่อนค่ะ หนูหลับมาเหรอลูก
풍선을 타고 난 날아올라 yeah. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah.
อันนี้เขาก็มาติดไฟเรียบร้อยนะคะ ก็ดูแบบสว่างขึ้นมาพอสมควรเลยเพราะว่าเพิ่มมาอีก3ดวง ไฟ3ดวงบวกกับที่กั้นตรงนั้นแล้วก็ประตูนะคะ รวมแล้วก็ 400,000 เยนค่ะ ประมาณ 120,000 บาท ลีขู่กลับมาแล้วเหรอลูก ไป อ่ะ วันนี้เอ๊ะ อ๋อ วันนี้วันศุกร์ วันนี้ไปคุมง
そうなんだ。
นี่ลีนาเขาได้หนังสือกลับบ้านมานะคะ เป็นหนังสือแบบเวลาสิ้นเดือนจะได้มาค่ะ เล่มเนี้ยเป็นเล่มที่เหมือนกับว่าสอนเด็กให้รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเมื่อภัยมา นี่ค่ะเขาจะบอกว่าถ้ามีเกิดแผ่นดินไหวทำยังไง ให้ลงไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็เกาะขาโต๊ะให้แน่นมั่นคง อ้าวแล้วถ้าเกิดนอนอยู่ล่ะ เอาหมอนมาปิดหัวไว้แบบเผื่อว่าไม่ให้อะไรตกใส่หัว ถ้าอยู่นอกบ้านให้อยู่ห่างกำแพง หรือพวกตู้กดน้ำพวกอะไรที่มันจะแบบทับลงตัวเราได้ แล้วก็ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนให้ฟังคุณครู ถ้าแบบว่าแผ่นดินไหวมันเริ่มแบบหายแล้วก็ให้ระวังพวกสายฟงสายไฟที่มันขาด ใส่รองเท้าด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห่างไกลน้ำเข้าไว้ขึ้นที่สูง ไม่ว่าสึนามิมันจะมาแบบต่ำแค่ไหนก็ตาม หนีไว้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือทุกคนในบ้านเนี่ยให้คุยกันเลยว่า ถ้ามันเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ย เอาแผนที่มากางเลย แล้วคุยกันว่าเราจะนัดเจอกันที่ไหน อย่างเช่น ไปเจอกันที่โรงเรียนประถมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนี่ของเด็กอนุบาลนะคะ ตั้งแต่อนุบาลนี่แบบต้องมาเรียนรู้กันเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ของพวกเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ต้องมีตัวกันแบบมันล้มลงมานะคะ ก็มีปิดปิดแปะๆไว้อย่างนี้ เหมือนบ้านเราเหมือนกันพวกตู้อะไรเนี่ยจะใช้ตู้แบบที่ติดไปเลยนะคะ ไม่เอามาวาง นี้สำหรับสอนเด็กๆนะคะ แล้วก็มีบอกว่าที่บ้านเราอ่ะต้องมีเตรียมอะไรไว้บ้างเพื่อความ แบบว่าเตรียมพร้อมอะไรพวกเนี้ยค่ะ เกิดเหตุอะไรขึ้นมา คืออย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่แบบโอ้โหภัยธรรมชาติรอบด้านมาก แต่ดีที่ว่าแถวบ้านเรายังไม่เคยเจออะไรนะคะ แล้วก็เดือนนี้ได้หนังสือนี้มาค่ะ เป็นเหมือนหนังสือ Encyclopedia เกี่ยวกับพวกธรรมชาติ ธรรมชาติสัตว์ต่างๆดอกไม้ อะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่แบบนี้ชอบนะคะ คือบีเนี่ยชอบเองไม่ใช่อะไร เพราะว่าตอนเด็กๆอะชอบอ่านพวกที่มันเป็นเล่มเป็นเซตเซตเซตมีหลายๆเล่มมากๆเลย แต่แม่ไม่ซื้อให้นะคะ ต้องไปอ่านที่ห้องสมุด จะชอบอะไรแบบดูแบบนี้มาก และเด็กๆเขาก็ชอบอะค่ะ เพราะว่า แบบเลโอเนี่ยแบบจำชื่อแมลงได้เยอะมาก แล้วก็อันนี้เป็นเล่มเกี่ยวกับธงกับสัญลักษณ์ของประเทศต่างๆนะคะ นี่ทำน่ารักนะคะ เด็กๆก็อย่างเลโอนี่ชอบมาก แต่น้องๆอาจจะเฉยๆ <laughs> แต่เลโอคือสนใจในด้านแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อยากไปประเทศดูไบค่ะ คือแบบชวนไปเมกงเมกาไปไหนไม่ไป จะไปดูไบนะคะ เป็นเด็กที่แบบ เอ้าหนูไปดูไบทำไมอ่ะ <laughs> เพราะอยากไปดูแบบตึกรามบ้านช่องของดูไบค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือเรียนประจำเดือนกุมภาค่ะ ไม่รู้ว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเนี่ย แต่พูดเลยว่าน่าเรียนมาก ก็สมกับเป็นหนังสือเด็กอนุบาลนะคะ มันแบบ ไม่ต้องมีตัวหนังสือ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เป็นแบบเรียนรู้เล่นทดลองอะไรกันไป แล้วก็มีเหมือนกับเป็น นิทาน ทุกเล่มจะมีนิทานนะคะ เด็กญี่ปุ่นกับหนังสือนิทานเนี่ยเป็นของคู่กันมาก ประมาณว่าแบบ ทุกบ้านต้องมี ต้องอ่านนิทานให้ลูกฟังตั้งแต่ลูกเกิดอะไรอย่างเงี้ย คือก็เด็กบ้านเราก็ตอนเด็กก็อ่านกันนะคะ ก็จะแบบเป็นเล่มเกี่ยวกับแมวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ แบบฮิตๆนะคะ เล่มฮิตๆเราก็ต้องซื้อมาให้ลูกอ่านนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อุ๊ย อันนี้เป็น อาหารของแต่ละชาติ นี่เขาก็แบบว่าเสริมความรู้รอบตัวกันด้วยนะคะเนี่ย อย่างเช่นอาหารญี่ปุ่น อาหารคนอเมริกากินอะไรกัน ที่บราซิลเขากินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ รู้สึกจะไม่มีของไทยนะคะ แต่มีของเวียดนามค่ะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีคนเวียดนามอยู่ประมาณแบบ 400,000 กว่าคนนะคะ แต่มีคนไทยประมาณ 50,000 คนนะ อ๋อ แล้วก็นี่ให้ดูเกี่ยวกับว่าเด็กประเทศต่างๆ เขาอยู่อะไรกันยังไง มีรัสเซีย ลิเบีย เยอรมัน อังกฤษ เวียดนาม เวียดนามเนี่ย สงสัยจะรู้สึกว่ามีคนเวียดนามในญี่ปุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ เลยแบบสอดแทรกเวียดนามเข้ามา ก็เนี่ยน่าสนใจนะคะ น่าเรียน และ ภาษาอังกฤษประจำเดือนค่ะ เดือนละคำ คือแบบไม่ได้เรียนเยอะอะไรเลย เดือนละคำค่ะ เนี่ยดูสิทำไมน้องเขารักเลโออ่ะ หืม มันนอนข้างๆ นอนอ้อนอยู่ข้างๆเลยเนาะ นี่นะทำอะไรลูก ทำไมมาอยู่ห้องป้าป่าล่ะคะ ออกมานั่งกินอะไรเนี่ย มันนั่งเล่นอยู่ห้องป้าป่าเหรอลูก ทุกคนไปคุโมงลูก หนูทำอะไรอะเร็ว เล่นกับน้องเหรอ
풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아
ส่งเด็กๆไปคุโมงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแวะมาซื้อของให้ลูกค้าที่ แม็กวาลูค่ะ
Maybe I don't know. I 처음부터 알고 있던 거야. I feel it. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh.
เราก็มาแวะร้านไดโซะนะคะ มาซื้อของให้ลูกค้าอีกเหมือนเดิมค่ะ
풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라.
รับเด็กกลับมาจากคุโมงแล้วต้องรีบกลับมาเตรียมข้าวให้ป้าป่านะคะ ป้าป่าน่าจะหิวแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ
じゃあね。
จ้าแน่
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들.